บ้านท่าเรือ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่มีอาชีพทำการประมง ชาวบ้านจะออกเรือไปหาปลาอยู่กลางทะเลสาบ มีการสร้างนั่งร้านบนแพปลาแบบง่ายๆ การตกปลาของชาวบ้านก็เป็นวิธีที่เรียบง่ายและไม่เหมือนใคร
ชีวิตบนแพก็คือว่าเราก็มีแพอยู่ค่าน้ำค่าไฟเราก็ไม่เสียอะไร เราไม่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟก็คือว่าเราก็พออยู่ได้ที่หากินทุกวันนี้ พอดีเขามีแผงโซลาร์เซลล์มาให้ก็เออเรามีแบตสักลูกนึงเขาก็มีแสงสว่างให้เรา ก็กับข้าวก็กินก็ธรรมดาธรรมชาติของเรา ในครอบครัวอยากกินอะไรก็มีปลาก็กินปลาทำปลากินกันจะลาบปลาทอดปลา ก็หากินกันไปเงี้ยวิ่งเรือออกไปตอนเย็นก็ประมาณสักสามสี่โมงก็จะออกไปหาปลากันเงี้ย บางคนก็ไปตกเบ็ดเงี้ย ช่วงเช้ามีช่วงสายมีแล้วแต่คลื่นลมถ้าคลื่นลมแรงก็จะออกช้าหน่อย ถ้าไม่มีคลื่นมีลมก็ตีสี่ตีห้าก็เริ่มออกกันแล้ว พอตะวันขึ้นชุบก็ปลาก็จะเริ่มกินเบ็ด ถ้ากู้ข่ายก็ประมาณตีห้า ตีห้าก็เริ่มกู้ข่าย กู้ข่ายเสร็จก็มาโป๊ดปลาอะไรปลาทำปลาแล้วก็ไปส่งแม่ค้า นั่นคือเราก็ได้ตังค์กลับมาแล้ว
ถ้าจะพูดถึงปลาที่มีชื่อเสียงของที่นี่ นั่นก็คือ ปลาตะโกก ซึ่งมีรสชาติแตกต่างจากที่อื่นๆ จนมีคำกล่าวไว้ว่า ถ้ามาเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์แล้วไม่ได้กินปลาตะโกก ถือว่ามาไม่ถึง ปลาตะโกก ซึ่งอยู่ในวงของปลาตะเพียน มีรูปร่างลำตัวสีน้ำเงินอมฟ้า มีหนวดสองคู่ จุดเด่นอยู่ที่ครีบหลังโค้ง ก้านครีบใหญ่ แข็งแรง และเป็นซี่ฟันอยู่ด้านหลังของก้านครีบ อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่เชี่ยวและขุ่นข้น ขนาดโตเต็มที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว
ปลาตะโกกอะ มันต้องนานน้ำลงถ้าน้ำลงก็เออเราก็รู้เกาะอยู่ตรงไหนแง่อยู่ตรงไหนเราก็ไปอ่อยเขาไว้ อ่อยเขาไว้เออเราก็ดึงข้าวโพดขึ้นมาดู ดึงข้าวโพดขึ้นมาดูชุบเออข้าวโพดอุ้ย มากินข้าวโพดแล้วเราก็เอาแพไปสวมไปจอดเราก็ไปนั่งตก เนี่ยช่วงเนี้ย หน้าหนาวเนี่ยจะกินปลาตะโกกอะจะได้ ปลาตะโกก ที่ทำอร่อยคือว่า ต้ม ย่างนึ่งเผางี้แต่ที่อร่อยที่สุดคือปลาเผาเพราะมันจะเป็นปลาขึ้นชื่อในเขื่อน ใครมาที่เขื่อนก็จะสั่งปลาตะโกกอย่างเดียวตะโกกเผา อร่อยที่สุดแล้วครับ
ปลาตะโกกนี้ยังเป็นปลาประจำจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย และถ้าอยากชิมปลาตะโกกที่มีรสชาติแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่ที่เดียว บ้านท่าเรือ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์